สิอ่ะมาเราย้อนโปรให้นิดนึงโปรนี้เป็นโปรที่ให้เอง
ทุกคน ไปหนึ่งร้อยแล้ว
ว้าย
เนี่ยเหลือสามพันแปดแล้ว เหลือสามพันแปดร้อยขวดแล้วอะ
หนูมันจะหมดวันนี้ไม่รู้ทุกคนล่ะแล้วทุกคนล่ะแล้วทุกคนล่ะ
ทุกคนใครไม่ได้มาวันนี้นี่คือแบบว่า ผมผมกลัวจังเลย
เฮ้ยทุกคนทุกคนไปสะกิดคนก่อนไปสะกิดคนก่อนบอกว่าจริงๆแล้วถ้า
ไปสามสิบเหลือสามพันแปดร้อยห้าสิบสองเมื่อกี้สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ไปห้าสิบ
ยืนยันแล้วพี่ปูนขอบคุณมากครับเก่งมากทุกคนรู้ขอบคุณมากครับสี่ขวดแถมสบู่
อุ้ยไปสามสิบ
สี่ขวด
เมื่อกี้ห้าสิบอยู่เลย
อุ้ยใครกดอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงนะนุ่นว่าเพราะว่ามันลงตามสต็อก
เฮ้ย มันไปที่ยี่สิบสามสิบยี่สิบสามสิบเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยไปสามสิบแล้วเนี่ยเหลือสามพันเจ็ดร้อยเก้าเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด
เย้ คือคนอ่ะเขาไปกดยืนยันยืนยันยืนยันไงนึกออกปะแล้วเขาไปกดพร้อมกันพร้อมกัน
นี่เหลือสามพันเจ็ดห้าสิบเก้าโอ้โห real time ทุกคน
real time มาก real time มากทุกคน สั่งแล้วจ้าสิขอบคุณพี่สุนันทานะคะขอบคุณนะคะยืนยันแล้วขอบคุณ
โห ไม่เคย โห อ่ะเร็วๆบอกโปบอกโป
ขอบคุณแม่แหม่มนะคะอ่ะ
โปสี่ขวดครับ
โปรสี่ขวดทุกคนได้เซรั่มไปสี่ขวดแล้วนะคะจุกๆใช้ต่อเนื่องกันอย่างแบบหลายๆเดือนเลยแล้วก็หนูให้ที่เช็ด makeup ใช้ระหว่างวันได้คนที่แต่งหน้าเบาหรือคนที่แต่งหน้าหนานะครับได้เลยได้อันนี้ไปอีกสองครับสำหรับโปรสี่ขวดจะได้แบบนี้ไปจุกๆเลยสั่งสี่ขวดได้ หกชิ้นพร้อมกับอันนี้เป็นหกชิ้น อ๋อมีคนบอกว่าเข้าดู TikTok ไม่ได้ด้วย มาแล้วโปรสิบขวดทุกคนสิบขวด ทุกคนสั่งเซรั่มไปสิบขวดจะได้แบบนี้หนูเพิ่ม หนูให้ไป รีฟูรีฟู กระดาษเปียกสาม สบู่ สองนี่คือโปรสิบขวดครับ
โปรสิบขวด มูลค่าของที่เราให้เพิ่มไปประมาณห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าเราขายอยู่ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทได้ไปห้าชิ้น
ใช่ แต่จริงๆเราขายร้อยยี่สิบดอก
ใช่
แต่ตอนนี้เราทำโปรเฉย
ใช่ เราก็
เกือบพันอ่ะทุกคนเนี่ยที่ให้ไปอ่ะเกือบพันเลย เกือบพัน
เราก็แลกกัน
ขอบคุณค่ะพี่มิกกี้สวัสดีครับ
นี่อยากให้ทุกคนกดนะครับ
ทุกคนรีบกดเร็ว โปรตั้งแต่ ใช้ได้ตั้งแต่สิบสองปีขึ้นไป
ใช่
ใช่ตัวนี้
อันนี้อ่ะแล้วโชว์นี้
นี่ นี่
อันนี้
นี่คือโปรที่เราให้เองนะโปรที่เราให้เองขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อุ้ยลูก รีบเลยทุกคนรีบเร็วรีบเร็วเซรั่มที่มี feedback ดีมากๆเซรั่มที่มี feedback สำหรับเราดีมากๆเลยนะทุกคน
โปรสี่ขวดจะได้กระดาษไปสองครับ
โปรสี่ขวดจะได้กระดาษไปสองนะคะโปรสิบขวดจะได้กระดาษไปสามแล้วก็ได้สบู่ไปอีกสองเท่ากับห้าชิ้นนะคะออกไปข้างนอกตรงนี้
สั้นเหรอ ไม่ได้ไม่รู้
ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับทุกคนใครที่แบบว่า
อ่ะจัดไป
ผิวหน้าหมองคล้ำจากแสงแดดหรือว่ามีฝ้ากระนะจากจุดด่างดำจากรอยสิวหรืออะไรใดๆหรือน้องๆหนูๆนะคะที่แบบว่าอยากใช้ให้น้องๆหนูๆแบบสุดอ่อนโยนที่สุดแนะนำให้ใช้เซรั่มตัวนี้เพราะตัวนี้จะเป็นออร์แกนิกนะทุกคนจะไม่ผสมน้ำหอมมากมายจะไม่ผสมน้ำหอมจะไม่ผสมกรดหรืออะไรที่ทำให้กัดหน้าหรือระคายเคืองหน้านะตัวนี้จะช่วยให้กระจ่างใส
เออแล้วแล้วมีมีนี่ด้วยนะคือ สำหรับสี่ ใช่ไหมเออสำหรับสี่ขวดเนี่ยคือ สมมุติเรากดสี่ขวดเราจะได้กระดาษเช็ดหน้าไปสองแต่ถ้าใครกดแปดก็จะได้กระดาษเนี่ยไป
สองอ่ะ สี่
สี่
เพิ่มจากเนี้ย
นะ ก็คือเราเราจะดูตามบิลเลยนะครับไม่ต้องกลัว
เราจะดูตามบิลนะคะสั่งแล้วขอบคุณนะคะ
ใคร ใครที่ไม่กดไม่ไม่กดถึงสิบขวดเงี้ยกดไปแปดขวดเราก็จะให้อันเนี้ยไปเพิ่มอีกสองก็เป็นกระดาษเปียกเนี่ยสี่นะครับ
ตามจำนวน
กระดาษเช็ดเมคอัพเนี่ยครับ
ตามจำนวนเลยทุกคนตามจำนวนเลยทุกคนไม่ต้องกลัวนะทุกคนไม่ต้องกลัว รีบนะครับรีบนะครับ รีบนะครับ ใช่ครับใช่ครับขอบคุณพี่ดาวดาวดาวเด้อ สั่งแล้วจ้าใครไม่สั่งเดี๋ยวจะไอ้นั่น ว้าว จริงปะเนี่ยนี่หรอ
ใช่ครับ
ว้าย
โอ้โห
ว้าย
ทุกคนตอนนี้
ว้าย
คุณนุ่นบอกเลย
ขายหรือแจกเอาดีๆตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าบ้านแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าบ้านแล้วทุกคน
ดีใจมาก
จะมุ่งทะยานไปเป็นพันบ้านแล้วทุกคน
กับแบรนด์ตัวเอง
กับแบรนด์ตัวเอง
เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทแล้วทุกคน แล้วก็ เอ่อ ที่สำคัญนะทุกคนตอนนี้ในสต็อกนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหม
เออชาตอกสีลองดู
เอา
มันดูไม่เป็นอ่ะ อ้าว มันดูไม่เป็นพูดแบบนี้อ่ะ
สามพันห้าร้อยยี่สิบ บ้านครับเท่ากับว่า
เท่ากับวันนี้สั่ง
เท่ากับว่าออกไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ขวด ทุกคน ผมแบบ อย่างน้อยอะ
แม่เป๊ขอบคุณครับ
เราทำมา ห้าพัน ขวดใช่ไหม วันนี้เราขายได้สัก สองพัน ขวดเนี้ยเราก็ถือว่าแบบโอเคแล้วอะ
เราโอเคแล้วเราก็จะค่อยๆทยอยกับคนที่ไม่ทัน
ใช่
แต่ว่าหนูบอกว่าโปรของสี่ขวดสิบขวดเนี่ยมันจะมีแค่วันนี้
วันนี้ครับแต่ว่า
วันนี้นะคะ
คือผมมองว่าใครที่ยังไม่ได้กดนะครับอยากให้กดวันนี้เลยเพราะว่ามันเป็นโปรที่แบบว่า
เออขอบคุณค่ะ
มันเป็นโปรจริงๆอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ทำโปรแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะครับโอ้มันเดี๋ยวดูของแถมเอ้ยพูดแล้วของที่เราให้ไปดิ
ใช่
ทุกคนเนี่ยของที่เราให้ไปเนี่ย
คือจริงๆแล้ว ต้นทุนของแถมอะก็ไม่เบา
โอ้โห แต่ว่าเราอยากให้แล้วไง
เราอยากให้ไง เพราะว่าเราถือว่าเป็นการขอบคุณแล้วกัน เพราะว่า
ที่แบบ support พวกเราด้วย
support พวกเรามาตลอดนะคะ
เราเราเราไม่ได้ขายของก็ยังแบบให้ขอบคุณแม่น้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ได้ขายของก็ยังแบบตุ้งรางวัล
ใช่
ไปให้กำลังใจหน้าเวทีซื้อของกินมาให้วันนี้เราก็เลยมามา แลกกันเราก็เอาของดีๆมาฮะแลกกับให้ให้ทุกคนได้ใช้อะฮะ
มาใช่ ตอนนี้เราไม่ได้เล็งถึงผลกำไรแล้วเราไม่ได้เล็งแล้วแต่คือ
กับผลกำไรอะไรเงี้ยแบบ ขายเอาคอนเทนต์
<laughs> ไม่ใช่
ขายเอาสังคม
เราถ่ายเราขายเอาแบบว่า
เอาสังคม
ขอบคุณพี่ๆไง แบบว่าเป็นถือว่าเป็นการขอบคุณพี่ๆ
ใช่แบบ เนี่ยก็ทำมาผมพูดจริงทำมาแค่ห้าพันขวดเนี่ยตอนนี้ผมยกไปให้ดู เขาเรียกอะไรนะสต็อกก็ได้
ใช่ใช่
ว่าเนี่ย ห้าพันขวดจริงๆ
มันเท่านั้นจริงๆ หนูก็เลยอยากให้ทุกคน แต่ว่าใช้ดีจริง หนูจะบอกเลยว่า หนูจะพูดกับหนูเลยว่า หนูขอเป็นเซรั่มแล้วกันที่อยู่ตลอด แต่อย่างอื่นผลิตภัณฑ์อื่นๆ มันก็จะมีออกมาเรื่อย
แล้วแล้วเราเราตอนเนี้ยเรามีสินค้าอยู่สามตัวที่ที่ยังเหลือเพราะว่ามันหมดไปไปหลายอย่างแล้วนะครับ
ๆใช่ ใช่
ต่อไปเนี่ยตอนนี้เรากำลังศึกษาเรื่อง eye cream
เออ มีคนขอมา
อ่าเรากำลังศึกษาอยู่นะครับเราไม่ใช่แบบว่า เราอยากให้ทำแล้วเราก็สั่งทำเลยเราต้องศึกษาก่อนนะครับ
ไม่ใช่ ศึกษากร
เพราะเราเรากลัวผลผลกระทบที่จะตามมานะฮะ
ใช่
กลัวว่าถ้ามันไม่ดีจริงแล้วคนใช้แล้วแบบแพ้หรืออะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย จะแปดร้อยบาทแล้วทุกคน
ผมก็เลยต้องศึกษาไปก่อนนะครับตอนนี้แต่ว่ากำลังทัดเดี๋ยวทำให้ครับแล้วก็จะมีต่อจากนี้ก็จะมีเป็นโลชั่นนะครับ
ใช่
โลชั่นทาผิว
ใช
นี่ครับก็เป็น
่
แนวๆแบบให้ผิวชุ่มชื้น อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะศึกษาไปด้วยแล้วก็จะมีครีมที่นุ่นอยากได้
ใช่ ก็คือ
ครีมครีมทาจักแร
รักแร้
้
ข้อศอกหัวเข่าตะตุ่มอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ มีอยู่สามตัวนะครับหลังจากนี้รอนะครับทุกคนขอให้รอ
รอนะทุกคน หนูฝากด้วย รอ รอเด้อ เพราะว่ายายสั่งไปแล้วขอบคุณมากครับ Sleeping Mask Sleeping Mask จริงๆอ่ะ
ตอนนี้ เรา ตัวนี้มัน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 
เซรั่มตัวเนี้ย หนูบอกเลยว่ามันคล้ายๆมาร์กเลย
เออผมอยากทำแบบว่าที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างตัวนี้เป็นผิวหน้าแล้วเป็นผิวรักแร้เป็นข้อศอกกระตุ่มนะครับแล้วก็เป็นโลชั่นทาผิวตัวอะไรเงี้ยผมอยากทำให้มันแยกแยกแยกกันนะครับ
อืม มีคนถามว่าสิบขวบใช้ได้ไหม แต่ว่าก่อนหน้านี้มีคุณแม่บอกว่าทาให้น้องตอนเจ็ดขวบที่ไปออกกิจกรรมโรงเรียน
คือผมว่ามันทาได้แต่ว่าถ้าใครไปทาให้เด็กอ่ะอันนี้จากใจนะ
ทาได้นะ
ไม่ได้ออกตัวแต่คือจากใจคนที่แบบเป็นผู้ชายแล้วรู้สึกว่าผิวแพ้ง่ายอ่ะ คือเด็กอ่ะมันฮอร์โมนมันมันยังปรับมันยังแบบ
เออใช
ฮอร์โมนมันงงๆอ่ะคือมันทาอะไรไปอาจจะถูกบ้างถูกก็ดีเลยอันนี้คือถ้าเด็กนะเด็กแบบผมก็เป็นสิวมา
่ อันนี้จริงๆนะเราเราพูดจริงๆ
เออผมเป็นหน้าขึ้นสิวเป็นมาแบบตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะ เข้าใจไหมครับ
จะเป็นแล้ว
เพราะว่ามันแล้วแต่คนด้วยครับ ถ้าเป็นเด็กนะ แต่สำหรับอย่างอย่างนุ่นเงี้ย เราอายุยี่สิบกว่ากันขึ้นมาแล้วอ่ะ มันก็จะทาได้ มันมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงแล้วอะไรเงี้ยครับ หน้าเราแข็งแรงแล้วอะไรเงี้ย
พี่วัน พี่วันเข้าสั่งไม่ได้ พี่พี่วันลองกดที่หนูปักหมุดไว้ให้นะครับ ลองเข้าดู
พี่ลินขอบคุณครับ
สวัสดีครับเราอุดหนุน
สั่งแล้วสี่ขวดสี่ขวดคุณพี่
ขอบคุณครับ
พี่กาเหรอ
พี่กากา
กากา
กากา
พี่กาก้าเดี๋ยวรอรับ ถ้าสั่งสี่ขวดรอรับ ทิชชู่
นี่ อันนี้ใช้ในกระเป๋าระหว่างวันได้เลย
เมคอัพ
เอาใส่ในกระเป๋าระหว่างวันนี่อย่างเงี้ยเลย แล้วก็เวลานั้นเช็ดมือเช็ดหน้าลบเมคอัพ
คือทุกคนครับผมมองว่า
ทุกอย่างได้เลยนะคะ
มันโคตรจะคุ้มอ่ะวันเนี้ย คือผมไม่รู้จะพูดว่าไงอ่ะแบบมันโคตรคุ้มเลยอ่ะ
ใช่
ดูดิ เนี่ยซื้อ หนึ่งพัน ได้ได้ของแถม สองร้อย ถ้าซื้อ สองพันห้าร้อย ได้ของแถม หนึ่งพัน บาทอ่ะ ทุกคน
ขอบคุณค่ะพี่ความอุดหนุนทุกอย่างขอบคุณมากครับยืนยันแล้ววันนี้เป็นโปรตอบแทนแฟนคลับแล้วกันเนาะ
โหมันสุดยอดมากๆแล้วอ่ะ
เป็นโปรตอบแทนแฟนคลับแล้วกันขอบคุณแม่หนูครับคุ้มสุดใช่หนูอยากขอบคุณบ้าง เพราะว่าเรามองว่าโอเคเราก็ขายมาตลอดไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเงี้ยโอเคขอบคุณครับ
เราก็กลัวตอนแรกเราก็กลัวว่าแบบเออ
รู้สึกว่าสิวหาย
อะไรนะ
เขาบอกว่าใช้แล้วรู้สึกสิวหาย
ดีเลยครับ เพราะว่าผมอ่ะใช้เป็นซองมา ผมก็มันมันตึงอ่ะสำหรับผมผมเรื่องสิวเนี่ยไอ้ผมมันเป็นอยู่แล้ว บางคนเจอผมจะรู้ว่าเออผมเป็นอยู่แล้ว ผมเป็นง่ายมากบางที ไม่ได้ใช้อะไรเลย ผมก็เป็นคือแบบว่าผมเคยแต่งหน้าก่อนเล่นลิเกเงี้ยแบบไม่มีสิวเลยนะแต่ว่า
ใช่ อืม
เล่นลิเกเสร็จลบหน้าปุ๊บขึ้นเลย นี่คือผมผมเป็นอยู่แล้ว แต่สำหรับผมอ่ะมันช่วยผมในเรื่องการที่ตึง
อืมอืมอืม
มันตึงแล้วมันแบบ
ช่วยกระชับรูขุมขน
กระชับ เออของสำหรับผมอะมันช่วยตรงนี้ของผมอะอาจจะเป็นคนเป็นหลิวสู่ง่าย
อืม
มันก็เลยแบบว่า คือเราเป็นง่ายอะมันแล้วแต่คน
ใช่
บางคนที่มันอย่างนุ่นเงี้ยไม่เป็น นุ่นก็จะดีเลย
ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นเพราะแต่นุ่นจะเป็นคนแพ้ง่าย
อ่า
เวลาที่นุ่นจะใช้เซรั่มหรือใช้กันแดดอะไรสักอย่างหนึ่งบนผิวหน้ามันจะไวต่อไวต่อไอ้นี่มากเลยและอย่างนุ่นอะอย่างเงี้ยคือนุ่น
ครับ
จะไม่ต้องมาร์กใช้แผ่นมาร์กแล้ว
ครับ
คือใช้ตัวเนี้ยก็คือจบแล้วทาแล้วนอนได้เลย
ทาง่ายด้วย แล้วมันไม่เหนอะหนะมันแห้ง มันมันซึมไว
มันแห้งไวซึมไวแต่ทุกคนฟังนะเวลาที่เราทาไปแล้วทำไมบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าตึงๆวะอย่าตกใจนะมัน
ใช่ นั่นคือทำงานแล้ว
มันปฏิกิริยามันมันทำปฏิกิริยาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยคือหน้ามันจะรู้สึกตึงมันจะช่วยกระชับรูขุมขนเพื่อไม่ให้เป็นการอุดตัน
เรา
นึกออกไหมทุกคน
เราล้างหน้าเสร็จ เช็ดหน้าแล้วลงเซรั่มเลยคือการการที่เราล้างหน้าเนี่ย
ลงเซรั่มตัวเดียว
มันมันเป็นการเปิดรูขุมขน
ใช่
แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้เลย มันก็จะแบบ
กระชับเลย
กระชับเข้าไปเลยไม่เชื่อลองได้เลย
ใช่ ไม่ต้องตกใจนะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าพี่ตึงๆนู่นนี่นั่นมันมาร์กไปด้วยในในตัว
สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้
บำรุง
หรือว่า ซื้อแบบแบบซองไม่ทันนะครับ
ว้า
ก็ขอให้ทุกคนจงแบบว่าจงปฏิบัติกดไปหนึ่งขวด นี่
จะเก้าร้อยบ้านแล้วทุกคน
โอ้ my god
จะเก้าร้อยบ้านแล้ว หนึ่งขวดขอบคุณครับพี่คะกดไปได้เลยนะสำหรับวันนี้กดไปหนึ่งขวดพี่ก็เอาไปใช้ได้เลยแล้วใช้ได้นานตอนนี้หนูเพิ่มขนาดเป็น สามสิบมิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร คือขวดไม่ได้เล็กนะครับแล้วก็พกขึ้นใส่ ใส่เอ่อกระเป๋าเดินทางได้ไปต่างประเทศได้ไปต่างจังหวัดได้ขึ้นเครื่องได้นะครับ
ใช่เพราะว่า ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอันนี้ใส่เข้าไปได้เลยกระทัดรัดแล้วก็พกง่ายเวลาที่เราทานะทุกคนไม่ต้องบีบขึ้นมาเยอะนะคะบางทีเราใช้ปลายปลายที่มันดูดขึ้นมาอยู่แล้วหน่อยหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยสามารถใช้ได้เลยหน้าหนึ่ง
มันโอ้โหมันนานสามสิบมิลลิลิตรอ่ะ
แล้ว ใช้นานแล้วก็ปิดให้สนิทเพราะว่าเป็นขวดบีบปกติ
คุณแม่ใช้แบบซองดีมากขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะแม่ แช่เย็นด้วยยิ่งดีเอออันเนี้ยเคสที่ไม่รับ
ใช่
เวลาที่เราใช้อ่ะถ้าสมมุติใครสะดวกนะที่แบบว่า เอออยากเดินไปตู้เย็นสักหน่อยหยิบน้ำปุ๊บเอาเนี้ยติดมือไปแล้วก็แช่ตู้เย็น
ใช่
แต่อย่าไปแช่ช่องฟิตนะ
เดี๋ยวจะไปเวียดนาม เดี๋ยวพี่อ่าไม่ทัน
นี่ไงเดี๋ยวจะไปเวียดนามเดี๋ยวพี่ถ่ายโปรโมท
โอ้ขอบคุณครับพี่พิจิขอบคุณครับ
พี่มิกกี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทำไมตลอดแต่เธอไปก่อนทุกคน
โอเคเลย มันจะชื่นใจมากมันจะแบบโอ้
อันนี้หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้หรือว่า อาจจะมีบัดเจ็ตน้อยนะครับเราก็ตามงบตามอะไรเราเราได้หมด
เปิดใจสองขวดขอบคุณพี่กุ้งค่ะ
เปิดใจสองขวดโอ้ยขอบคุณครับเนี่ยเราซื้อไปลองใช้ดูก่อนได้แล้วผมมองว่าหนึ่งขวดเนี้ย
ก็ใช้นาน
ใช้ได้นานแล้ว
นานเลย
นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ กลัวมันจะหมดแล้วเรากลัวแบบว่าของขาดอันเนี้ยเราก็สั่งไปเลย
กด กดไปเลยพร้อมโปรได้เลย
เรามีโปรโมชั่นโปรเล็กโปรใหญ่โปรกลางเรามีหมดอ่ะบอกโปร เล็กๆโปร
อ่ะโปรเล็ก โปรเล็กโปร
โปรไซส์ S
โปรไซส์ S แล้วกันนะทุกคนกดเซรั่มไปสี่ขวดเราจะได้ หนูจะให้กระดาษเปียกไปอีกสองห่อใหญ่ๆจุกๆแบบนี้นะคะเต็มๆห่อแบบนี้นะครับ ไปด้วยเท่ากับว่าเราสั่งสี่ได้สินค้าไปหกชิ้นนะคะอันนี้คือโปร
ใช่
big ขึ้นมาหน่อย
อันนี้โปรไซส์
โปรไซส์ไซส์
ไซส์ใหญ่
M แล้วกัน
อุ้ยมันจะมีจะมีใหญ่กว่านี้เหรอเอาแล้วไง
L <laughs> โปรไซส์ L แล้วกันนะ โปรไซส์ L ก็จะเป็นอ่าเซรั่มสิบขวด
ใครสั่งห้าสิบขวดเดี๋ยว ไม่รู้จะให้อะไรแล้วให้ขนาดนี้แล้ว
อืมเอาอันนี้ไปเลย <laughs> เคยใช้แบบสองดีจริงคะขอบคุณครับขอบคุณครับเรามาดูกัน
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เหลืออีกเจ็ดสิบห้าบ้านครบพันบ้านแล้วครับ
ตอนนี้
อีกเจ็ดสิบห้าบ้าน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาของในในสต็อกกันเพื่อแบบว่าเรายังมีสินค้าตัว ที่ทุกคนคิดถึง จะเอามาให้
ตัวเอามาดูโอเคโอเค
เอามาสุ่มให้
โอเคโอเค ห้าสิบให้อะไรครับ
ใครอะ
แม่น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
เดี๋ยวให้หนูไปหาของหนูเดินไปหาของแล้วทุกคน
มีอะไรบ้าง ไหน
ทุกคนหนูจะบอกว่าจริงๆแล้วเซรั่มอะ หนูจะไม่ได้ขายราคานี้นะหนูจะไม่ได้ขายราคานี้คือหนูมองว่า ราคานี้มันก็หมิ่นเหม่มากเลยหนูก็เลยมองว่าเราจะขายคือขายจริงๆเลยอะนะตามที่แบบประชุมกันเลยคือมันจะขายอยู่ในราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยกว่าบาทนะคือเราขายคุณภาพนะและ
นุ่นเจอแล้ว
อะไรอะ
สบู่
ทำไม
สบู่ล็อตล็อตสีม่วงไง
ไหนนี่
มันอันนี้อันอันที่เราจะไปแบบ แหลมถุงเขาได้เลยเนี่ย
ไหน
นี่ไงล็อตสองอ่ะ
อ๋ออันอ๋ออันนั้นมันเราสองนี่ใช่ป่ะ
มัน ใช่มันอันนี้คือเขาเรียกว่าเราใส่สต็อกไว้แล้วมันแบบว่า
อ๋อมันเหมือนกันนี่ว่าไหนดูดิ
มันไม่เหมือนใครจำอันนี้ได้บ้างทุกคน
ไม่เหมือน ใครจำใครจำอันนี้ได้บ้างนี่
อันนี้อันนี้จะเป็นแบบว่าคือเราใส่สต็อกไว้แล้วในในเนี้ยมันเหมือนเราไม่ได้นับแบบจำนวนก้อนเนี่ยนึกเข้าใจปะ
เออเออ
มันก็เลยแบบเหลือไม่ถึงห้าสิบก้อนหรอก เราก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกไง
ถ้าสั่ง ห้าสิบ
อุ้ยโห
อันนี้คือรุ่นบุกเบิกเลยใช่ปะ
แล เอ้ย
รุ่นบุกเบิกเลยเว้ยอันนี้แกะแกะแกะให้หน่อย
ได้ได้ได้อันนี้ เอ้ยโทษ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 
ทุกคน
ทุกสนุกแล้วเดี๋ยวก่อน
มี สนุกแล้วสนุกแล้วสนุก
เดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้มันแล้ว
ว้าวเหลืออีกห้าสิบสามบ้านครบพันบ้านนะคะ
เอาให้ครบพันบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้เราเราให้หมดเลย
เอาให้ครบพันบ้านแล้วเดี๋ยว แม่น้อยถ้าห้าสิบ
นี่นี่ นี่
rare item ใครที่
ให้แม่น้อยถ้าห้าสิบอ่ะอันเนี้ยเอาไปเลย
เอาเอาเอาคอลเลคชันสองให้แม่ไปด้วย
รู้แล้วให้หมดเลยแต่คืออันเนี้ยแม่น่าชอบเพราะอะไรรู้ไหมนี่ไง
สบู่มังคุด แม่
นี่
สบู่
rare item ทุกคน
rare item มาก
นี่รุ่นบุกเบิกดำดงเดี๋ยวก่อน
ตัวนี้
อันเนี้ยคนน่าจะแบบเนี่ยเอาเอาเห็นไหมเห็นไหม
น่าจะคิดถึงเอาวะเอาวะ
นี่เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เอาเอาเอาแม่บอก
สิบหกยี่สิบยี่สิบสอง
แม่ <laughs> secret secret
มียี่สิบสองก้อน
อ่ะตัวนี้
รวมรวมตัวนี้เราโชว์เก็บเดี๋ยวอันนี้เราเก็บไว้
ตัวนี้ฟอกหลัง
อันนี้สบู่น้ำนมข้าวทุกคนแล้วตัวนี้โคตรดี
ตัวนี้ยังดีสน้ำนมข้าวอ่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์แป๊บนึงนะว่าไม่ได้โกหกมันเหลือแค่
ใช่
แค่นี้จริง
เหลือเท่าไหร่
ยี่สิบสองก้อน
ที่สองก้อนเอางี้
นี่ นี่นี่มันเหลือแค่เนี้ย เนี่ยแม่
เอางี้เป็นเป็นสุ่มให้ไหมหรือว่า
เอาเราต้องสุ่มในในออเดอร์ที่แบบว่าไม่เยอะมากครับแล้วเราเราจะ เราจะแบ่งเราจะ เนี่ยเห็นไหมผมไม่ได้บีบกันเลยนะผมคุยกันหน้าไลฟ์เลยนะทุกคน
ไม่ใช่
เนี่ย
แล้วแม่เขาถ้า
เหมือนเดิมเลยอะ
เหมือนเดิมเลยกลิ่นไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนกลิ่นแบบเหมือนเดิม
โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะทำอะไรดีอะ เขาบอกว่าเป็น
ห้าห้าสิบ
นุ่นเนตเคยขายสบู่
เป็นการ
เป็นการขายที่อะไรนะ
ที่มันมาก
ใครวะ
เหมือนไม่ได้มีการนัดอะไรกันเลย
หกพันหนึ่งร้อยคน
ไม่คุยอะไรกันเลยอะแล้วแบบ ให้เฉพาะห้าสิบก้อน เหรอ
ห้าสิบก้อน หูมันก็ ห้าสิบก้อนผมให้สิบก้อนเลย
แล้วถ้าคนเขาสั่งห้าสิบก้อนหลายคนแล้วจะไม่พอไหม
ไม่เออว่ะ
เอางี้ เดี๋ยว เอาไงดีวะ
เอาไงดีวะ
นอกจาก
ห้าสิบก้อนมันเยอะมากนะนุ่นมันหมื่นหนึ่งเลยนะใช่ไหมพี่หนุ่ย ก้อนเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบ
ห้าสิบก้อนเอ้ยห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบกล่อง
ห้าสิบกล่องอ่ะไอ้ห้าห้าสิบขวดอ่ะ
ห้าสิบขวด สิบสิบกล่องก็สองพันห้าแล้ว
สองพันห้า
สองพันห้า
ห้า ยี่สิบ
ห้า
สอง
กล่อง
พัน
พันห้า
ห้าพัน ยี่สิบกล่องห้าพัน
อุ้ยหมื่นกว่า
หมื่นกว่าเลยนะ
สามสิบกล่องเจ็ด
เจ็ดพันห้า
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 สี่สี่
สี่สิบกล่อง
หมื่นหนึ่งหมื่นสอง
โปรโปรแบบไม่เตรียม
หมื่นสองห้าร้อย
ใช่หรอ
ใช่ดิ
อ่ะทุกคนช่วยคิดหน่อย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะมันเอางี้ ไม่ลงตัว <laughs> ให้แม่น้อยอะ เพราะว่าแม่เนี่ย เพราะว่าคนอื่นอาจจะสั่งเป็นเอ่อ
เออเอางี้ดีกว่าผมผมว่าคนอื่นอ่ะ
ลอง
มันน้อยใครอยากจะมาสร้างห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ถ้าแม่กดห้าสิบก้อนมาเนี่ยผมให้อันเนี้ย อันแรกอ่ะ
ให้อันนี้อันนี้ห้าไหมแล้วอันนี้ห้า
เอานั้นไปสิบเลย
อันนั้นสิบอันนี้ห้า
เพราะว่ามันเป็นรูปดำดงไงแม่น่าจะชอบ
อ่ะโอเค
อันนั้นไปสิบก้อน
โอเคโอเค
แล้วอันนี้
แล้ว
หู
อะไร
ไม่ใช่ แล้วจะลืมของแถมอันนี้อีกนะ
อันนี้เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบก้อนนะ
อ่ะยี่สิบก้อน
ยี่สิบก้อน
และและอันนี้อีกนะ
แม
เฮ้ย่ ไม่ใช่เพราะว่าเนี่ยสิบก้อนไอ้สิบกล่องเท่ากับ
อันนี้สาม
อันนี้สามห้าอันนี้สิบห้า อันนี้สิบห้าอันนี้อีกสิบ อันนั้นอีกสิบ
เอ๊ะ
ของแถม ยี่สิบกว่าชิ้นโอ้โห
ได้แล้วค่ะโอเคครับ เอางี้ใครสั่งยี่สิบ ใครสั่งยี่สิบขวด เดี๋ยวเราจะ เนี่ยเราจะให้คอลเลคชันสองคอลเลคชันนั้นอะผสมผสมกันไปกับของแถมนอกเหนือจากนี้โอเคไหม
เออ
แต่ว่าถ้าใคร
หมายถึงเข้าใจ
ห้าสิบก็คือ จะให้แบบว่า รับห้าสิบแค่สามออเดอร์ไหม
มันแล้วถ้าเขา
เอ้ยแค่สองออเดอร์สองออเดอร์พอ
สองออโด
อันนี้ไม่สั่ง
พูดไม่ถึงอะ
คอลเลคชันที่สอง
เดี๋ยว
คอลเลคชันอันนี้เหลืออยู่สามสิบก้อน อันนี้เราเดี๋ยววันนี้เราเทสุ่มไปให้เลยแต่เรากำลังคิดก่อนแป๊บหนึ่งตอนนี้ของที่เราจะให้นะทุกคนมีอยู่ห้าสิบชิ้น
เออ
ห้าสิบชิ้น
ห้าสิบสี่ก้อน
อ๋ออันนี้ห้าสิบสี่ก้อน
แล้วก็นั้นอีก
ยี่สิบ
ยี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบ
เป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าก้อน ของที่เราจะให้ไปวันนี้แต่เราขอคิดโปรแป๊บ
แม่แม่ถามว่าโอเคเปล่าแม่จะสั่งแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
ยิ้ม
เอา
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
แล้ว
แป๊บหนึ่งผมต้องคิดก่อนเพราะว่าสมมุติว่า ของของเราอะ
ให้มั่วไปหมด
ของเรามันมีจำกัดเข้าใจไหมของเรามันมีแค่เจ็ดสิบ ของเรามันมีเจ็ดสิบกว่าก้อนเอง
ฮัลโหล
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันไม่ฮัลโหล เอานะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งทุกคนขอขอเวลาแป๊บหนึ่งสั่งเพิ่มอีก
อีกสิบเจ็ดอันก็
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
สั่งเพิ่มอีกสามสิบ
ครบห้าสิบ
ครบห้าสิบ
คราวนี้แหละก็คือดูตามบินอยู่แล้วถ้าเป็นของแม่เราก็เพิ่มอันนั้นแม่ไป
เรารู้แล้วถ้า
อ้าวเออว่ะถ้ามันแยกบินล่ะ
มันไม่แยกเดี๋ยวมันรวม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมันรวมเดี๋ยวมันกดในคอมปุ๊บมันจะรวมถ้าเป็นที่อยู่เดียวกัน
โอเค
แต่ว่า เราอยากเอาอันอื่นให้กับ เราแม่น้อยเนี่ยได้ได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เอาไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงงหมดแล้วอ่ะมันนู้นมันแถบจนงงแล้วแล้วอ่ะ
ก็ตามบินเลย
รู้
ก็ถ้าเอางี้ ไม่ต้องมีใครกดห้าสิบแล้ว
อ่ะ
กดไปแค่เอามากๆเลยคือสิบเดี๋ยวจะแถมไปให้เดี๋ยวสุ่มแถมไปให้สิบยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มแถมไปให้แต่ว่าถ้าห้าสิบเดี๋ยวขอขอให้แม่น้อยขอให้แม่น้อยก็คืออันนั้นละกันคอลเลคชันแรกอ่ะ
เดี๋ยว แล้วเพื่อคนอื่นเขาอยาก อ่ะผมถามแค่นี้ก่อนผมถามแบบนี้
มันไม่พอ
อย่าเพิ่ง <laughs> มันไม่พอ ใคร อยากใครตอนนี้นะ แป๊บหนึ่งเอาทีละอย่าง คือแม่น้อย แม่น้อยเนี่ย แม่น้อยอะคือคือน่าจะเป็นคนเดียวแล้วที่ เดี๋ยวเพิ่งสิเร็ว
เออโอเค
แม่น้อยอะคือสั่งห้าสิบ ห้าสิบขวดคนเดียวแล้วถูกไหมตอนนี้ถูกถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่แม่น้อยคนเดียว
อ่ะมีคนเดียวเรามาเคลียร์ของแม่น้อยก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแป๊บ